พายุการเงินโลกเริ่มต้นอย่างไร เม็ดเงินจำนวนมหาศาลกำลังไหลวกไปมาในระบบที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความโลภ พายุที่ชื่อว่าวิกฤตการเงินโลกมิได้เกิดจากธรรมชาติ แต่เกิดจากความคิดของมนุษย์ที่เชื่อว่า ความมั่งคั่งแท้จริงอยู่ที่ตัวเลขบนหน้าจอ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โลกได้สร้างภูเขาแห่งหนี้สินขึ้นสูงลิ่ว รัฐบาลต่างพิมพ์เงินออกมาปลอบใจประชาชน ให้ยังคงจับจ่ายใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เบื้องหลังนั้นคือคลื่นใต้น้ำที่ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเงินมากกว่าสินค้าจริง ราคาทุกอย่างจึงพุ่งทะยานราวกับไฟที่ลามบนทุ่งแห้ง มูลค่าของชีวิตถูกแปลเปลี่ยนเป็นตัวเลขในระบบบัญชี และความมั่นคงของโลกถูกฝากไว้กับกระดาษ ภาพของตลาดหุ้นที่เคยเปล่งประกายได้เป็นเงาสะท้อนของความกลัว ทุนใหญ่บางส่วนเริ่มหนีจากระบบธนาคารไปหาทรัพย์สินที่จับต้องได้ เช่น ทองคำ พลังงานและอาหาร พายุนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเศรษฐกิจ แต่คือการสั่นสะเทือนของศรัทธาในสิ่งที่มนุษย์เคยเชื่อมาตลอด หลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่า การพัฒนาแบบเร่งรัดทำให้ผู้คนมั่งคั่งจริง หรือเพียงเหนื่อยล้ากับการวิ่งตามตัวเลข ความจริงที่ไม่มีใครยอมรับคือ ความมั่งคั่งที่ไม่ยั่งยืนกำลังกลืนกินความสุขภายในใจ เมื่อทุกอย่างต้องอิงกับระบบที่ไร้ราก ผู้คนจึงเหมือนต้นไม้ที่ผลิดอกในกระถาง แต่ไม่มีดิน ในยามที่พายุการเงินโลกเริ่มโหมกระหน่ำ โลกมองหาที่พึ่งใหม่ มองหาพื้นดินที่มั่นคงกว่า และนั่นคือจุดที่สายตาหลายคู่เริ่มหันมายังแผ่นดินที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง ประเทศที่ไม่ใหญ่แต่มีหัวใจใหญ่ ประเทศที่มีรากของภูมิปัญญาและความพอประมาณอยู่ในสายเลือด ประเทศไทยเป็นเช่นนั้นเสมอมา ในยามที่โลกเร่ง ไทยกลับช้าด้วยจังหวะที่สงบ ในยามที่โลกแข่งขัน ไทยกลับใช้ความร่วมมือเป็นเกราะป้องกัน คนไทยไม่ใช่ผู้ถือครองทรัพย์สินมากที่สุดในโลก แต่กลับมีสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ ภูมิคุ้มกันทางใจที่มาจากการรู้คุณค่าของสิ่งรอบตัว หากมองลึกลงในวิถีชีวิตไทย จะเห็นว่าเรามีระบบเศรษฐกิจที่พึ่งตนเองโดยไม่ต้องประกาศ เราปลูกผักกินเอง ใช้น้ำฝน เลี้ยงสัตว์ไว้ใช้ ไม่ใช่เพราะจน แต่เพราะเข้าใจความไม่เที่ยง เรารู้ว่าโลกหมุนเวียนเหมือนฤดูกาล วันนี้มั่งคั่ง พรุ่งนี้อาจว่างเปล่า แต่หัวใจที่พอเพียงจะทำให้ยืนอยู่ได้โดยไม่หวั่นไหว พายุการเงินโลกในครั้งนี้จึงไม่ใช่ภัยธรรมดา หากแต่เป็นบททดสอบของความเชื่อ บทเรียนแห่งการกลับมาทบทวนว่ามนุษย์ต้องการอะไรกันแน่ระหว่างชีวิตที่เต็มไปด้วยสิ่งของ หรือชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ในขณะที่หลายประเทศกำลังหาทางหนีจากหนี้สิน ประเทศไทยกลับกำลังแสดงให้เห็นว่า ความพอเพียงคือคำตอบที่ไม่เคยล้าสมัย โลกอาจเต็มไปด้วยเทคโนโลยี แต่หัวใจมนุษย์ยังคงต้องการความสงบ ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณค่า พายุครั้งนี้อาจทำลายธนาคาร ทำลายบริษัท ทำลายความเชื่อในตัวเลข แต่ไม่อาจทำลายรากของความดี ความเมตตา และความสมดุลที่ฝังอยู่ในวิถีไทยได้เลยทีเดียว และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่โลกจะได้เรียนรู้ว่า ความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในกองทุนหรือราคาทองคำ แต่อยู่ในความสามารถที่จะอยู่ได้แม้ไม่มีสิ่งเหล่านั้น เมื่อทุกสิ่งรอบตัวเริ่มสั่นสะเทือน เสียงของแผ่นดินไทยกลับยังคงมั่นคง ดุจเสียงระฆังยามรุ่งสาง ที่ปลุกให้โลกตื่นรู้ว่ามีทางอื่น ทางที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ทางที่ชื่อว่า ภูมิคุ้มกันแบบไทย และนี่คือ
เงินเฟ้อคือโรคระบาดของศตวรรษ บนถนนสายเศรษฐกิจโลกมีกลิ่นแปลกประหลาดที่ผู้คนเริ่มรู้สึกได้ มันไม่ใช่กลิ่นของดอกไม้หรือฝุ่นเมือง แต่คือกลิ่นของความร้อนจากกระดาษเงินที่กำลังไหม้ช้าๆในมือของผู้คน โลกทั้งใบเริ่มเต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าเงิน แต่กลับมีของจริงให้แลกเปลี่ยนน้อยลงทุกที เหมือนเรือนที่บรรทุกน้ำจนล้น จนท้ายที่สุดก็จมลงในสิ่งที่มันสร้างขึ้นเอง เงินเฟ้อคือภาพสะท้อนของความหลงไหลในความมั่งคั่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อทุกประเทศพิมพ์เงินเพื่อแก้ปัญหา หวังให้เศรษฐกิจเคลื่อนไหวเหมือนหัวใจที่ยังเต้น แต่กลับไม่รู้ว่ากำลังสูบลมเข้าในร่างที่กำลังหมดแรง โลกเริ่มรวยในตัวเลข แต่จนในความจริง ราคาข้าวของเพิ่มขึ้นทุกเดือน แต่ความสุขกลับลดลงอย่างเงียบงัน เมื่อมูลค่าเงินลดลง สิ่งที่แท้จริงในชีวิตกลับเริ่มมีค่ามากขึ้น น้ำหนึ่งแก้ว กล่องข้าวหนึ่งมื้อ หรือที่ดินผืนเล็กๆ กลายเป็นสมบัติที่คนเริ่มหวงแหน ผู้คนเริ่มเข้าใจว่าความมั่งคั่งที่แท้ไม่ได้อยู่ในกระเป๋า แต่อยู่ในความสามารถที่จะดำรงชีวิต โดยไม่ต้องรอให้โลกภายนอกอนุญาต ในยุคที่การใช้จ่ายกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ เงินเฟ้อจึงทำหน้าที่เหมือนกระจกที่สะท้อนความจริงอันขมขื่น มันถามกลับว่า เราทำงานเพื่ออะไร เราซื้อสิ่งของเพื่อเติมเต็มช่องว่าง หรือเพื่อซ่อนความกลัว ความกลัวการขาดแคลนกลายเป็นโรคระบาดของมนุษย์สมัยใหม่ เป็นไข้ที่ลามไปทั่วระบบเศรษฐกิจ โดยไม่ต้องมีไวรัส ยิ่งคนหวังรวยเร็ว ระบบยิ่งเร่งรัด ยิ่งคนกู้ยืมมาก ความเปราะบางยิ่งเพิ่มขึ้น ทุกสิ่งเหมือนถูกจับหมุนในกงล้อแห่งความเร่งร้อน ไม่ต่างจากดอกไม้ที่บานก่อนเวลาและร่วงอย่างรวดเร็ว ไม่มีเวลารับแสง ไม่มีเวลามีกลิ่น มีเพียงความว่างเปล่าที่เหลืออยู่หลังจากความเร้าใจผ่านไป แต่ในขณะที่โลกทั้งใบกำลังไล่ตามตัวเลข ประเทศหนึ่งกลับใช้วิธีที่ต่างออกไป ประเทศที่รู้จักคำว่า พอดี ตั้งแต่ยังไม่ต้องมีตำราใดสอน ประเทศที่เชื่อว่าการมีน้อยแต่พอคือการมีมากที่สุด ประเทศนั้นคือไทย เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้เป็นเพียงแนวคิด หากแต่เป็นภูมิปัญญาที่หลอมรวมอยู่ในวิถีชีวิต ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าจนถึงลูกหลาน คนไทยปลูกผักไว้กินเอง ไม่ใช่เพราะขาดแคลน แต่เพราะรู้ว่าความอิ่มไม่ได้เกิดจากของมาก แต่เกิดจากใจที่รู้พอ เมื่อเกิดวิกฤต คนไทยยังอยู่ได้ เพราะพื้นฐานของสังคมไม่ได้ตั้งอยู่บนการแข่งขัน แต่ตั้งอยู่บนการร่วมมือ ความแตกต่างนี้เองคือเส้นแบ่งระหว่างโลกที่กำลังไข้ขึ้น กับแผ่นดินที่ยังเย็นสงบ เมื่อคนอื่นวัดความสำเร็จด้วยการบริโภค ไทยกลับวัดด้วยความอิ่มใจ เมื่อโลกติดโรคเงินเฟ้อ ไทยกลับมีภูมิคุ้มกันในหัวใจ เพราะเรารู้ว่าความสุขไม่อาจพิมพ์ได้ ลองมองดูรอบตัวในวิถีชนบท ชาวนาที่เก็บข้าวไว้กินทั้งปี ไม่ต้องสนใจราคาตลาด พ่อค้าที่มีของจากฝีมือตนเอง ไม่ต้องพึ่งเงินตราจากต่างชาติ ครอบครัวที่ร่วมแรงกันในบ้านเดียวไม่ต้องจ่ายค่าจ้างให้ใคร ความมั่นคงเช่นนี้อาจดูเล็กน้อยในสายตาโลก แต่กลับใหญ่หลวงในมิติของชีวิตจริง เงินเฟ้อจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลข แต่คือการทดสอบว่ามนุษย์จะยอมกลับมารู้คุณค่าของสิ่งที่แท้หรือไม่ โลกอาจเดินไปถึงจุดที่ไม่มีคำตอบจากธนาคาร ไม่มีสูตรสำเร็จจากผู้เชี่ยวชาญ มีเพียงความเรียบง่ายที่ยังคงอยู่ในวิถีไทย เป็นเหมือนแสงตะเกียงในคืนมืดที่บอกว่า ชีวิตที่พอเพียง คือยารักษาโรคของความโลภ ในยามที่คนทั้งโลกพยายามหากำไรเพิ่มขึ้น ประเทศไทยกลับยืนอยู่บนพื้นดินของความจริง ไม่ต้องรวยที่สุด แต่มั่นคงที่สุด เพราะเรายังมีอาหารในนา มีน้ำในคลอง มีใจที่ไม่เร่งเร้า นี่คือภูมิคุ้มกันที่เงินเฟ้อไม่อาจเผาผลาญ เมื่อโรคระบาดทางเศรษฐกิจกำลังลามไปทั่วโลก ไทยจึงไม่จำเป็นต้องหนี แต่เพียงต้องยืนมั่นในหลักของความพอประมาณ ยิ่งพายุแรง ยิ่งต้องกลับมาหาความสงบ ยิ่งโลกร้อน ยิ่งต้องกลับมาหาน้ำใจ และเมื่อสิ่งเหล่านี้รวมกัน มันจะกลายเป็นเกราะทองคำที่ป้องกันไม่ให้จิตใจของผู้คนถูกเงินตรากลืนกิน พายุการเงินจะผ่านไป แต่ภูมิปัญญาของไทยจะยังคงอยู่ เหมือนลมหายใจที่นิ่งในใจกลางพายุ และเมื่อโลกรู้ว่าความรวยไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่คือการอยู่ได้แม้ไม่มีเงิน นั่นแหละคือวันที่ประเทศไทยจะกลายเป็นครูแห่งศตวรรษใหม่ ครูที่ใช้ชีวิตเป็นคำตอบของโลกทั้งใบ
เศรษฐกิจพอเพียงคือเกราะทองคำ ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่ง เสียงไก่ขันแว่วมาไกลจากท้องนา ละอองหมอกเกาะอยู่บนยอดข้าวที่กำลังออกรวง ดวงอาทิตย์ค่อยๆ เผยแสงแรกของวัน แสงนั้นตกกระทบลงบนใบหน้าของหญิงชราที่กำลังตักน้ำจากบ่อเก่าหน้าบ้าน ทุกจังหวะของชีวิตนั้นเรียบง่าย แต่มีความมั่นคงอย่างประหลาด ไม่มีตัวเลข ไม่มีความเร่งรีบ มีเพียงการอยู่กับสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ภาพเช่นนี้อาจดูธรรมดาสำหรับคนไทย แต่หากมองจากสายตาของโลกที่กำลังวุ่นวาย มันคือความอัศจรรย์อย่างยิ่ง เพราะในวันที่ผู้คนมากมายต้องพึ่งเงินเพื่อซื้อทุกอย่าง คนไทยจำนวนมากกลับยังมีชีวิตที่อิ่ม โดยไม่ต้องอ้างพึ่งตัวเลขจากใคร นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงที่ไม่ต้องประกาศตัว แต่แทรกอยู่ในทุกลมหายใจของแผ่นดิน แนวคิดนี้ไม่ใช่เพียงทฤษฎี หากแต่เป็นหนทางของชีวิตที่เกิดจากการรู้จักพอดี รู้จักประมาณ และรู้จักรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตนทำ มันคือปรัชญาที่มองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง คนที่เข้าใจหลักนี้จะไม่ตื่นตระหนกต่อพายุการเงิน ไม่หวั่นไหวเมื่อราคาทองคำขึ้นหรือลง เพราะรู้ว่าความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่การถือครอง แต่อยู่ที่ความสามารถในการดำรงชีวิตอย่างสมดุล เศรษฐกิจพอเพียงจึงเปรียบเหมือนเกราะทองคำที่สร้างขึ้นจากภายใน เกราะนี้ไม่ได้แวววาวแต่แข็งแรง เกราะนี้ไม่ได้ทำจากโลหะ แต่ทำจากปัญญาและความเมตตา เมื่อคนคนหนึ่งมีความพอเพียง เขาจะไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม และไม่เบียดเบียนใจของตนเอง ในยามที่โลกทั้งใบวัดความสำเร็จด้วยความเร็ว ประเทศไทยกลับมีปรัชญาที่สอนให้รู้จักช้าลง เพื่อมองเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว ยิ่งช้า ยิ่งชัด ยิ่งนิ่ง ยิ่งมั่นคง แนวคิดนี้คือพลังที่ช่วยให้ไทยผ่านวิกฤตครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด การขาดแคลนหรือความผันผวนของตลาดโลก ทุกครั้งที่คลื่นซัดเข้ามา แผ่นดินนี้กลับยืนได้อย่างสงบ ความพอเพียงจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของปากท้อง แต่คือภูมิคุ้มกันของจิตใจ เพราะผู้ที่รู้จักพอจะไม่ถูกหลอกด้วยภาพลวงตาแห่งความมั่งคั่ง เขาจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความโลภ และจะไม่ใช้ชีวิตเพื่อเปรียบเทียบกับใคร ความมั่นคงในใจเช่นนี้คือสิ่งที่แม้เงินทองก็ซื้อไม่ได้ เมื่อโลกเริ่มเห็นการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความโลภ ประเทศหลายประเทศเริ่มหันมามองประเทศไทยอีกครั้ง พวกเขาเริ่มถามว่าเหตุใดประเทศเล็กๆแห่งนี้จึงสามารถยืนได้ท่ามกลางพายุ ทำไมประชาชนส่วนใหญ่ยังยิ้มได้แม้ไม่มีความมั่งคั่งตามแบบโลกตะวันตก คำตอบนั้นเรียบง่าย เพราะประเทศไทยไม่ได้แข่งขันกับใคร แต่แข่งขันกับใจตนเอง ในแผ่นดินนี้ความสุขไม่ได้วัดด้วยการสะสม แต่ด้วยการแบ่งปัน คนไทยให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากกว่าทรัพย์สิน บ้านหลังเล็กอาจเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะมากกว่าตึกใหญ่ในเมืองที่เงียบงัน ความอุดมสมบูรณ์ของไทยไม่ได้อยู่ที่เงินในธนาคาร แต่อยู่ที่ข้าวในยุ้ง ปลาที่ว่ายในคลอง และน้ำใจที่ไม่เคยเหือดหาย หากมองในเชิงลึก เศรษฐกิจพอเพียงคือระบบที่มีความยืดหยุ่นสูง เพราะมันสอดคล้องกับธรรมชาติของชีวิตจริง ไม่มีการเร่ง ไม่มีการบีบ ไม่มีการหลอกให้เชื่อว่า ความสุขต้องมากับความรวย แต่สอนให้เห็นว่าความสุขเกิดจากการรู้จักคุณค่าของสิ่งที่มี เมื่อใจสงบเศรษฐกิจก็สงบ เมื่อใจร้อนเศรษฐกิจก็ร้อน นี่คือกฎที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังยิ่งกว่ากฎใดของตลาดโลก ในวันที่โลกสั่นสะเทือนด้วยราคาน้ำมันที่ขึ้นลงด้วยความโลภ ประเทศไทยกลับมีบทเรียนจากพระราชดำรัสที่ชี้ให้เห็นว่า การพึ่งพาตนเองคือรากฐานแห่งความมั่นคง เมื่อทุกบ้านมีความสามารถผลิตสิ่งจำเป็นได้เอง ประเทศทั้งประเทศก็จะมั่นคงโดยไม่ต้องรอพลังจากภายนอก เศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นทั้งหลักปรัชญา และแนวทางปฏิบัติที่โลกเริ่มเข้าใจมากขึ้น มันไม่ใช่คำสวยงาม หากแต่เป็นคำเตือนอันอ่อนโยนที่บอกให้มนุษย์กลับมามองภายใน
พลังนุ่มของไทยกับแสงแห่งความพอดี เมื่อโลกทั้งใบเริ่มแข่งกันในเรื่องของอำนาจ เทคโนโลยี และทรัพย์สิน แผ่นดินเล็กในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับใช้สิ่งที่แตกต่างออกไป ใช้สิ่งที่ไม่ต้องส่งเสียง แต่มีพลังมากกว่าคำพูด สิ่งนั้นคือ พลังนุ่มของไทย พลังที่ไม่สร้างความหวาดกลัว แต่สร้างความอบอุ่น พลังที่ไม่ต้องเร่งรีบ แต่ค่อยๆซึมเข้าสู่ใจผู้คนทั่วโลก พลังนุ่มไม่ใช่เพียงอาหารอร่อย ดนตรีไพเราะ หรือรอยยิ้มของคนไทย แต่คือพลังของความเข้าใจในความพอดี พลังของความสัมพันธ์ที่ไม่เบียดเบียน และความสุขที่ไม่ต้องอธิบาย มันคือศิลปะการใช้ชีวิตอย่างมีจังหวะ รู้เมื่อใดควรให้ เมื่อใดควรหยุด และเมื่อใดควรนิ่ง ในโลกที่ความรุนแรงถูกนำเสนอทุกวัน ประเทศไทยกลับส่องแสงในแบบที่อ่อนโยนกว่า โลกอาจกำลังเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่ในมุมหนึ่งของแผ่นดินนี้ ยังมีเสียงระฆังจากวัดที่ดังแผ่วในยามรุ่งอรุณ ยังมีมือของแม่ค้าที่ส่งยิ้มให้ลูกค้าที่ไม่รู้จักกัน ยังมีเด็กเล็กที่ยกมือไหว้ผู้ใหญ่โดยไม่ต้องมีใครบอกให้ทำ สิ่งเหล่านี้คือพลังนุ่มที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ ความพอดีที่อยู่ในรากของวัฒนธรรมไทย คือคำตอบที่โลกเริ่มตามหา ในขณะที่ประเทศมากมายมุ่งสร้างความยิ่งใหญ่ ไทยกลับสร้างความสมดุล เมื่อโลกเร่ง ไทยกลับช้า เมื่อโลกทะเลาะ ไทยกลับฟัง และเมื่อโลกหมดศรัทธา ไทยก็ยังมีศาสนา ศิลปะ และจิตวิญญาณเป็นที่ยึดเหนี่ยว อาหารไทยที่แผ่ไปทั่วโลกไม่ใช่เพียงเรื่องของรสชาติ แต่คือการสื่อสารผ่านวัฒนธรรมแห่งความกลมกล่อม ทุกจานคือบทเรียนเรื่องความพอดี เผ็ดแต่ไม่แสบ หวานแต่ไม่เลี่ยน เปรี้ยวแต่ไม่กัด เหมือนชีวิตที่ต้องการความสมดุลระหว่างทุกสิ่ง นี่คือภาพจำที่ผู้คนทั่วโลกมีต่อไทย แม้ไม่รู้จักภาษาไทย แต่เข้าใจความรู้สึกของความอ่อนโยนที่ส่งผ่านจานอาหารนั้นได้ เสียงดนตรีไทยก็เช่นกัน มันไม่เร่ง ไม่ตะโกน แต่ค่อยๆเล่าเรื่องราวของแผ่นดิน ความช้าและความนิ่งในจังหวะคือสิ่งที่สะท้อนถึงสติและสมาธิ มันทำให้ผู้ฟังสงบ แม้ไม่เข้าใจความหมายของคำร้อง แต่เข้าใจความหมายของความสงบที่ซ่อนอยู่
พลังนุ่มเช่นนี้เกิดขึ้นได้เพราะประเทศไทยมีรากของความพอเพียงอยู่ในทุกสิ่ง ตั้งแต่ระดับครอบครัวจนถึงระดับประเทศ ความคิดเรื่องพอดีถูกส่งต่อผ่านวิถีชีวิต ผ่านความเคารพธรรมชาติ ผ่านความเมตตาที่ไม่ต้องเรียกร้อง เมื่อพลังเหล่านี้รวมกัน มันกลายเป็นภูมิคุ้มกันทางจิตวิญญาณที่แข็งแรงที่สุด ในวันที่โลกเต็มไปด้วยความเร่งร้อน ประเทศที่มีความสงบย่อมกลายเป็นที่พึ่งของใจ โลกอาจมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า แต่ไม่สามารถสร้างความอบอุ่นที่แท้ได้ ความอบอุ่นเช่นนั้นมีอยู่ในวิถีของไทย ที่มองเห็นคนเป็นคน มองเห็นธรรมชาติเป็นเพื่อน และมองเห็นความสุขเป็นสิ่งเรียบง่ายที่หาได้ในชีวิตประจำวัน นักท่องเที่ยวที่มาถึงประเทศไทยมักพูดเหมือนกันว่า ที่นี่มีบางอย่างที่ทำให้ใจเย็นลง บางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องรีบ นั่นคือพลังที่ไม่ต้องใช้กำลัง แต่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกได้ในทันที พลังที่ทำให้คนรู้สึกอยากอยู่ อยากฟัง อยากเรียนรู้ โดยไม่มีใครบังคับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเสน่ห์แห่งความพอดี ความพอดีของไทยไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่คือการเดินอย่างมีจังหวะ ไม่เร่งจนเหนื่อย ไม่ช้าจนหลงทาง เป็นจังหวะที่สอดคล้องกับธรรมชาติของชีวิต เมื่อโลกหมุนเร็วเกินไป ประเทศไทยจึงกลายเป็นสถานที่ที่โลกอยากหยุดพัก เพื่อหายใจ และมองเห็นคุณค่าของชีวิตอีกครั้ง พลังนุ่มจึงมิได้เป็นเพียงภาพภายนอก หากแต่เป็นพลังของการดำรงอยู่โดยไม่ต้องแข่งขันกับใคร เป็นพลังที่สะท้อนว่าความสุขแท้ไม่ต้องยิ่งใหญ่ เพียงรู้จักวางใจให้ตรงกลางก็เพียงพอ โลกอาจยกย่องประเทศที่ร่ำรวยด้วยเทคโนโลยี แต่สุดท้ายจะโหยหาประเทศที่ร่ำรวยด้วยความสงบ และนั่นคือเหตุผลที่ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของพลังอ่อนในยุคที่โลกกำลังเหนื่อยล้า ในยามที่ผู้คนวิ่งหาความหมายของชีวิต บางทีคำตอบอาจอยู่ที่โต๊ะข้าวไทยที่มีคนกินร่วมกัน อยู่ในเสียงหัวเราะใต้ต้นไม้ อยู่ในน้ำใจของคนที่ยื่นมือช่วยกันโดยไม่ต้องถามว่ารู้จักกันหรือไม่ เพราะทั้งหมดนั้นคือพลังนุ่มของไทย พลังที่ไม่ต้องประกาศ แต่ทำให้โลกรู้สึกถึงแสงแห่งความพอดี และแสงนั้นกำลังขยายไปทั่วโลก อย่างช้า แต่มั่นคง เหมือนรอยยิ้มของคนไทยที่ไม่เคยจาง เหมือนความพอดีที่ไม่เคยหมดไปจากหัวใจของแผ่นดินนี้
บทเรียนทองคำจากแผ่นดินไทย สายลมยามค่ำพัดผ่านท้องทุ่ง เงาของรวงข้าวเอนไหวช้าๆ ใต้แสงจันทร์ เสียงจักจั่นร้องประสานกันเป็นจังหวะที่สงบเย็น โลกภายนอกอาจยังเต็มไปด้วยความสับสน แต่ในดินแดนนี้ยังคงมีจังหวะของชีวิตที่อ่อนโยนและมั่นคง ความเรียบง่ายนี้คือสิ่งที่โลกเริ่มมองเห็นว่าเป็นทองคำแท้ ทองคำที่ไม่ได้มาจากเหมือง หากแต่มาจากหัวใจของผู้คนที่รู้จักพอ บทเรียนจากประเทศไทยคือบทเรียนแห่งการอยู่รอดโดยไม่ต้องแข่ง เป็นบทเรียนแห่งการเข้าใจว่าทุกสิ่งมีจังหวะของมัน เหมือนการหว่านข้าวต้องรอฝน รอเวลา ต้องยอมให้ธรรมชาตินำทาง เมื่อใจยอมวางตามจังหวะนั้น ความมั่นคงก็เกิดขึ้นโดยไม่ต้องเร่งรัด นี่คือสิ่งที่หลายประเทศเริ่มตระหนักหลังผ่านวิกฤตใหญ่ของโลก ประเทศไทยไม่ได้มีทรัพย์สินมากที่สุด แต่มีสิ่งที่หาไม่ได้จากที่ใด คือสติ ที่ฝังอยู่ในวิถีชีวิต คนไทยมีศิลปะในการอยู่กับความไม่มันไหวโดยไม่หวั่นไหว เหมือนต้นไผ่ที่โอนเอ็นไปตามลม แต่ไม่หัก เพราะรู้จักยืดหยุ่นตามจังหวะแห่งชีวิต ความยืดหยุ่นนี้เองคือหัวใจของภูมิคุ้มกันที่แท้จริง ในช่วงเวลาที่หลายประเทศมุ่งเน้นการขยายอำนาจทางเศรษฐกิจ ไทยกลับยืนอยู่กับแนวคิดที่เน้นความสมดุลมากกว่าความเร็ว เพราะรู้ว่าความมั่งคั่งที่สร้างจากความเร่งรีบมักไม่ยั่งยืน แต่ความมั่นคงที่เกิดจากความเข้าใจในชีวิตจะยืนยาวเหมือนภูเขา บทเรียนจากเศรษฐกิจพอเพียงคือการทำให้โลกเห็นว่า ความสุขและความจำเริญสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ต้องเบียดเบียนใคร เศรษฐกิจไม่จำเป็นต้องขับเคลื่อนด้วยการแข่งขัน หากสามารถเติบโตจากความร่วมมือและความเมตตาได้ โลกที่ขาดความสมดุลกำลังโหยหาสิ่งนี้โดยไม่รู้ตัว และประเทศไทยคือภาพสะท้อนของคำตอบนั้น ลองมองดูความเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านไทยยุคใหม่ แม้มีเทคโนโลยี แต่หลายครอบครัวยังเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เอง ยังปลูกพืชผสมในไร่เดียวกันเพื่อรักษาความหลากหลาย ยังแบ่งปันผลผลิตให้เพื่อนบ้านเมื่อมีเหลือ สิ่งเหล่านี้ดูเล็กน้อยในสายตาของโลกสมัยใหม่ แต่แท้จริงคือระบบเศรษฐกิจแห่งหัวใจที่ไม่มีตัวเลขใดวัดค่าได้ เมื่อวิกฤตพลังงานและหนี้สินเริ่มเคลือบคลาน หลายประเทศต้องกลับมามองการดำรงชีวิตแบบไทยอีกครั้ง ประเทศที่สามารถผลิตอาหารได้เอง มีน้ำสะอาด มีดินที่อุดม และมีคนที่รู้จักแบ่งปัน คือประเทศที่รอดจากพายุทุกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่โลกเริ่มเข้าใจว่า ความมั่นคงทางเศรษฐกิจไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในกระดาษ แต่อยู่ที่มีชีวิตที่พอเพียง ในมิติของจิตวิญญาณ ความพอเพียงคือการหลอมรวมของปัญญาและเมตตา เป็นวิถีที่สอนให้มนุษย์รู้จักปล่อยวาง รู้จักขอบเขตของตน และเคารพขอบเขตของผู้อื่น การพัฒนาเช่นนี้ไม่เร่งแต่ลึก ไม่ใหญ่โตแต่มั่นคง เหมือนหยาดน้ำที่ซึมลงดินช้าๆ แต่ทำให้ผืนแผ่นดินชุ่มชื่นไปทั้งผืน ประเทศไทยอาจไม่ใช่ศูนย์กลางของอำนาจทางเศรษฐกิจ แต่กำลังกลายเป็นศูนย์กลางของพลังทางจิตวิญญาณ โลกที่เหนื่อยจากการแข่งขันเริ่มแสวงหาความสงบ โลกที่วุ่นวายเริ่มมองหาความนิ่ง และสิ่งนั้นมีอยู่ในแผ่นดินนี้เสมอมา อยู่ในรอยยิ้ม อยู่ในคำว่าไม่เป็นไร อยู่ในการรู้จักให้อภัย และเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน บทเรียนทองคำจากประเทศไทยไม่ได้สอนให้หยุดพัฒนา แต่สอนให้พัฒนาโดยไม่สูญเสียความเป็นมนุษย์ สอนให้เติบโตโดยยังคงเห็นคุณค่าของผู้อื่น สอนให้รวยด้วยใจมากกว่าทรัพย์สิน เพราะในวันที่ทุกอย่างพังทลาย เหลือเพียงสิ่งเดียวที่ยืนอยู่ได้ คือจิตใจที่สงบและไม่หวั่นไหว เมื่อพายุการเงินพัดผ่าน โลกจะเห็นว่าความมั่นคงที่แท้ไม่ได้อยู่ในธนาคารหรือหุ้นส่วนใด แต่อยู่ในครอบครัวที่ยังร่วมแรงร่วมใจกันอยู่ได้ อยู่ในชุมชนที่ยังช่วยเหลือกันโดยไม่ต้องรอคำสั่ง อยู่ในผู้คนที่ยังยิ้มได้แม้เผชิญวิกฤต นั่นคือทองคำที่แท้จริงของชีวิต ทองคำที่ไม่ขึ้นอยู่กับราคาในตลาด แต่มีค่าตลอดกาล บทเรียนสุดท้ายที่ประเทศไทยมอบให้กับโลกคือการอยู่ร่วมกับความไม่เที่ยงอย่างมีศักดิ์ศรี การไม่หนีจากความเปลี่ยนแปลง แต่เรียนรู้ที่จะเติบโตไปพร้อมกับมัน เมื่อใจสงบ โลกก็สงบ เมื่อบ้านเมืองเข้าใจความพอดี โลกทั้งใบก็จะเริ่มเข้าใจตาม และเมื่อวันนั้นมาถึง โลกจะไม่มองประเทศไทยเพียงในฐานะประเทศเล็กในภูมิภาคหนึ่งอีกต่อไป แต่จะมองว่านี่คือแผ่นดินแห่งทองคำ แผ่นดินที่สอนโลกให้รู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้คือการอยู่ได้อย่างสงบ แม้ไม่มีสิ่งใดเหลือ นั่นคือทองคำแห่งชีวิตที่เปล่งแสงจากหัวใจของแผ่นดินไทย